สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอน
เกส
เอ้ยลืมตาหน่อย <laughs> ลืมตาหน่อยค่ะ
<laughs> ตาถีมากเลย
<laughs> เราก็ยังอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์นะคะ
วันนี้เราจะพาเด็กๆมาเล่นที่ไหนฮะ
Kidzania
คิ
ใช่
ที่สิงคโป
ซาเนียนะคะ
บอกก่อนคิดเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยค่ะอยู่ที่เกาะ
ร์
Sentosa นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเนี่ยที่นี่เนี่ยอย่าลืมแวะมาเที่ยวกัน
ค่ะ จริงๆเราเคยไป Kidzania ที่ประเทศไทยแล้วนะ แต่เราไม่เคยมาที่สิงคโปร์เราอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนกันไหม
ใช่ แต่ที่แน่ๆคืออะไรรู้ป่ะเด็กๆได้ฝึกภาษาอังกฤษแน่ๆค่ะ
อยากรู้ไหม โอเคไปตามไปดูกันว่าเหมือนกับเมืองไทยไหมฮะ
แต่หนูไม่ได้เอาบัตรคิดส่งมานะ
รวยแล้วค่ะรวยแล้วงานนี้ รวยแล้ว
ได้แล้วมา
<laughs> มีบัตรเครดิตด้วยโอ้โห
ดีนะ ที่ไม่ต้องใช้บัตรไทย
เราจะบินไปไหนดีคะนี่ได้ตั๋วเครื่องบินด้วย
ใช่อะ <laughs> ไม่ได้นี่ทางเข้าตั๋วเข้า
ตั๋วเครื่องบินด้วยค่ะ สปอนเซอร์เขาก็เป็นกาตาร์นะฮะดังนั้นที่นี่เราก็จะไปเป็นแอร์โฮสเตสไหม
ใช่ เป็นไหม
สจ๊วตไหม
เป็น
เป็นเหรอ
เป็นในเนี้ยที่ไทยก็มีเราจะต้องไปหาอะไรอย่างอื่นที่มันแตกต่างจากไทย
เอาที่ไทยก็ อ๋อเกตบอกว่าจะเอาอะไรอย่างอื่นเล่นไป
ก็ชุดก็ต่างนะโอเคไป let's go
เรามี ตอนนี้นะคะหนูก็จะเป็นเภสัชกรนะคะเดี๋ยว
bye bye นะเป็นดีๆนะคะ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
ตอนนี้ใส่ชุดก่อนนะคะ คือหนูไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับยาสักนิดเดียว
โหกาย ทำไมชุดมันยาวอย่างนี้
Okay, hi. Bye. Alright, so welcome to the Pharmacy. Now, what are you going to be doing? I need to step by patient me, okay? So over here we have a
กล่องมันจะมีเท่าไหร่
อันละ3
ค่ะตอนนี้นะคะเขากำลังจัดยาใส่กล่องกันนะคะ
อ๋อ โอเค
คือวันนี้อาชีพเภสัชเนี่ยก็คือเหมือนทำงานในแลบยาประมาณนี้เขาก็จะบรรจุแผงยาลงกล่อง
อ๋อ โอเค
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเวลา Kidzania เขามาเล่นกันนะเขาก็จะมี2อย่างก็คืองานที่ทำงานแล้วได้เงินกับร้านที่ซื้อบริการนะคะอันนี้
อ่า กับซื้อบริการ อ๋ออันนี้เป็นงานทำงานได้เงินค่ะ
ใช่เดี๋ยวเขาจะได้เงินออกมา ดู
ถ้ากายแอบกาย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตอนนี้นะคะเขาก็จะพาเราไปไหนไม่รู้เลยค่ะ หยิบมา Okay, and this one is white color over there. And pick accordingly. Is that okay? You just look at the medicine.
เป็นไงบ้างคะ
เปิดคนแรกคือประมาณว่า ก็งงๆอยู่คือ มันไม่ใช่ทางของหนูที่จะมาเป็นคนขับ
ไม่ใช่ทางหรือว่าเราฟังเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่
ว้าวการได้ตังค์เพิ่มแล้ว
รวยดิรวยดิ
แล้วก็ได้สติกเกอร์บาบาบา
ฮะ โอ้โหทำงานได้เงิน เห็นไหมคุณค่าของเงินกว่าจะทำได้เงินมาต้องทำงานนะคะ
ใช่รู้
ทำอะไรคะ
มาอะไร travel สักอย่างอะค่ะ
หืม
ไม่รู้แฟนวี
Travel
เป็นอะไร travel
เขาให้เราไปทำอะไรคะ
ให้เราไปเหมือนเดินไปรอบๆแล้วก็ ไปเรียงอันดับแบบนี้แล้วก็ไป
ให้เราไปนำทัวร์ใช่ไหมแล้วก็เช็คตังค์ อะไรอันแรก
Stadium
ไป
Before you take, can we read first? Oh, that's the theater. We are at the stadium.
อันแรกก่อนเรียง
Okay. Yeah, okay, come over here.
And my band.
Yeah, so you see you haven't activated, right? Okay, later you okay? Okay, come. Let's go. Okay, in the Kidzania shop, you can purchase many different different items over here. Do you remember what's the Independence Fountain? No? Okay, come. Yes, okay, come. Why not you bring us? Use. I think it's over here.
ติ๊กถูกแล้ว ทั้งหมดก็6ที่
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่
33 นาที
ฮะ
เอ้ย ใช้เวลา
3 นาที
10บวกกับ
This is our Kidzania's Independence Change. Yes. Can you see the girl over there? Her name is Vita.
วิ
Yes, okay. So this Independence Fountain is very important to Kidzania because these three people found Kidzania.
3 minutes
Okay, come, let's go back to the WCS travel.
ไปกลับไปค่ะ เราไปเช็ค location ทั้งหมดกี่ที่คะ
ไปทั้งหมด6ที่ค่ะ6
6ที่มีหลงบ้างไหม
ก็ ไม่หลงค่ะไม่หลง
Okay. So now what I need you to do is help me pick up the lanyard and put it on the table. Okay, thank you. On behalf of W. Okay, over here. 5 and then 1.
ได้เท่าไหร่คะ
6
ได้6กิโซเลยเหรอ
ได้
Okay, so
6 อัน
okay, thank you.
Thank you ขอบคุณยังคะ
6คิโซ Thank you
ไป
Thank you.
โอ้ยไปเอากระเป๋าด้วยไปเอากระเป๋าด้วย
กายกระเป๋า
โอ้กายเท่จังเลยอ่ะ เหมือนยามเลย <laughs> ที่แรกคืออะไรคะ
เป็นตำรวจ ที่แรกคือ KFC นะคะ
และที่สอง
ที่โรงพยาบาลนะคะ ที่แรกของหนูนะคะ คือ KFC เดี๋ยวเราไป
ไป เก็บตังค์ไปเลย ว้าว
พนักงานกดเงินไงเอาปล้นเงินดีไหมเนี่ย
ให้ทำอะไร
โอ้โหเปิดเงินเปิดเงิน
อ้าว
ผลเงิน
อ้าวให้ทำอะไรไป
ให้เซ็นชื่อก่อนไหม โอเค เซ็นชื่อถ้าเราปล้นไปเลยดีไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
ไปไหนต่อ
ที่สองคือโรงพยาบาล
ไป <laughs> ตังค์เยอะ
พยาบาลอยู่ไหน
เฮ้ย
เอาเจอกันพอดีหลงทางอยู่นานนะฮะ <laughs> เจอยังเจอยัง เอาเอกสารมาให้เซ็นด้วย <laughs> พนักงานเซ็น
ปิดด้วย โอเค ไป Excuse me. ฮัสโซคะ Thank you.
Thank you
ได้กี่ฮิโซคะ
10ค่ะ อันนี้เยอะมาก
โห ได้เยอะ นี่เรามาเล่นอะไรคะต่อ
ไม่รู้ว่าค่ะน่าจะถ่ายรูปเพราะว่ามันเป็นของแคนนอน
ไหน อ่ะกดดูตรงกดตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้กดดูอ่ะแล้วเลื่อนเฮ้ยสวย
เฮ้ยที่ทางเหมือนอ่ะ
อ้าว ไปไหนคะ
ไปรอบๆเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวลองซูมดิ หมุนซูม โอเค กดครึ่งหนึ่งก่อน
ไปไหนอะ
นี่
So this is for you, okay? So you can go home, write your name and the date today, then this is, you can keep it at home.
โอ้
Okay, a certificate for you.
ได้ใบรับรองด้วย ประกาศนียบัตร thank you
I'm gonna give you this one also. Okay, you can go home, follow the instructions, cut it out. Okay, then you can make it into a
อืม
Yeah, you can take this.
ขอบคุณค่ะ
You can go.
Thank you.
Bye bye.
บ๊ายบาย ไปเร็ว
โอ้ไปใส่กรอบทองอ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อไปตัดไงไปตัดประกอบใหม่อ๋อชอบไหมเป็นช่างภาพได้ไหมฮะ
ได้ไหมอีกหน่อยเนี่ยฝึกเป็นบล็อกเกอร์นะ
โอเคไหม เออนะ
ต้องถ่ายรูปเก่ง
ไหนใครชอบอาชีพไหนมากที่สุดที่เล่นมาหนูชอบอะไร
ว่าเนี้ยสนุก
ชอบถ่ายรูปเหรออ๋อโอเคเด็กๆชอบถ่ายรูปอย่างนี้เป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วค่ะดีไหมโอเคอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้ก็มาได้ที่คิดส์ซาเนียนะคะ ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ที่สิงคโปร์ก็มาได้ที่เมืองไทยเนาะอยู่ที่สยามพารากอนนะคะโอเคอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย